สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ คลิปนี้นำเสนองานวิจัยเคียวริทสึ ยี่สิบห้า ซีซี ถังบนครับ ตัวนี้เป็นสายอ่อนครับผม แรกเริ่มเดิมทีเคียว สองห้า สายอ่อนตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ลูกชักนะครับ เป็นลูกชักลูกเร่งนะครับ ถังน้ำมันก็จะอยู่ข้างบน เราจับแปลงครับ เป็นคาบู เจ็ดหกเจ็ด นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำแน่นอนก็คือระบบสายน้ำมัน จะต้องมีสายน้ำมันมาและกลับนะครับ สายน้ำมันขามา เราเลือกใช้สายน้ำมันที่ออกแบบมาป้องกันการพับการงอนะครับ แล้วก็มีกองให้ด้วยเห็นไหมครับ กองกลางทาง สำหรับดักจับฝุ่นนะครับ ที่จะมากับน้ำมันได้ ด้านบนครับ มีตำหนินิดนึงก็คือตัวโครงมันนะครับ กระเช้ามันสีลอกเห็นไหมครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างนิดนึง แต่ดูถังน้ำมันครับ ดูครอบท่อไอเสียครับ ยังเอี่ยมๆอยู่เลย ตัวนี้ผมเช็คสภาพแล้วนะครับ ดูแล้วใช้น้อย แต่ว่าเก็บนาน นานจนกระเช้ามันนะสีลอกออกมานะครับ ดังนั้นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ของอะไหล่มันเนี่ยยังเอี่ยมๆอยู่เลย ดูน็อตแล้วกันครับ ผมบรรยายไปก็ลองดูน็อตแต่ละจุดละจุดนะครับ ว่าน็อตมันสีสวยแค่ไหนนะครับ ดูตำหนิว่ามันเป็นยังไง นอกจากกระเช้าอย่างเดียวเนี่ย อย่างอื่นเนี่ยเจ๋งหมดเลยนะครับ คาบูถูกแปลงเป็นคาบูผ้าปั๊มไดอะแฟรมวาโบมือสองนะครับ ดังนั้นเมื่อแปลงเป็นคาบูผ้าปั๊มแน่นอน ก็ต้องมีตัวแปลงคาบูนะครับ คาบูตัวนี้เป็นวาโบนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแปลงคาบูอยู่ข้างๆกัน เป็นอลูมิเนียม ติดตั้งสายเร่งใหม่นะครับ สายเร่งเราเลือกใช้ของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ตัวนี้เป็นสายเร่งสองตอนนะครับ อ่ะดูนะครับ ดูครับ ดูความสวยงามครอบท่อไอเสียใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก อ่ะดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูมุมรวม ลองสังเกตดูครับ ระบบลำเลียงน้ำมันหรือสายน้ำมันนะครับ จะไม่แตะกับท่อไอเสียและก็ไม่ใกล้ด้วย ไม่แตะกับฝาครอบด้วยนะครับ เราคำนึงเรื่องนี้มากนะครับ ความร้อนจะต้องไม่ใกล้กับระบบลำเลียงน้ำมันนะครับ พอพูดถึงการแปลงคาบูผ้าปั๊มนะครับ แน่นอนมันต้องมีสายสองเส้น สายขามาและสายขากลับ ดังนั้นสายขากลับไปอยู่ตรงไหน นี่ครับ แสดงให้เห็นเลยนะครับ สายขากลับจะสังเกตว่าเราจะเสริมแป้นขึ้นมาที่ถังน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เจาะรูใส่สายขากลับเข้าไป ซึ่งสายขากลับเนี่ย มันเป็นสายที่ เขาฉีดขึ้นรูปมาเนี่ยลักษณะงอเป็นมุมฉากอยู่แล้ว ดังนั้นหมดปัญหาเรื่องสายหักสายพับสายงอนะครับ แล้วก็ สายเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ผมแปะรูปไว้ให้ดูเนี่ยเป็นสายที่มันมีกระเปาะล็อก นะครับ ดังนั้นกระเปาะล็อกตัวนี้จะทำให้ถังน้ำมันตัวนี้ไม่มีรอยรั่วเลย จนกว่าสายตัวนี้จะหมดอายุใช้งาน ซึ่งสายตัวนี้หาซื้อได้ตามบ้านเราครับ บรรยายพอสังเขปครับ ไปทดสอบกันดีกว่า ดูคลิปกันนะครับ ในคลิปจะอธิบายได้มากมายนะครับ ว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไร สตาร์ทง่าย ติดง่าย เดินเรียบนะครับ แล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่ามันมีตัวท่อโค้งต่อจากท่อไอเสียลงมาครับ เสียงมันจะแป๊ดๆ และนี่คือประสิทธิภาพของเครื่องตัดหญ้าเคียวริสึสองห้าครับ เราแปลงคาบูเรียบร้อย สนใจติดต่อลูกชายหมอใจครับ สวัสดีครับผม